ทึ่งทั่วโลกชุดชุด The Asia Hunter มากนะครับ ภาพที่แสนตื่นตาในบังคลาเทศยังจำเทศกาลบิชอีเทมะที่ใหญ่ที่สุดของชาวอิสลามได้ไหมครับผู้คนมากมายพยายามมาร่วมงานโดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคจนทำเอาเมืองหลวงวุ่นวายไปหมด สาเหตุเพียงหนึ่งเดียวของเขาก็คือเพื่อสวดมนต์แก่พระอัลเลาะห์ แล้วในอินเดียที่นับถือเทพเจ้ามากที่สุดล่ะครับ อินเดียมีเทพมากมายจนเรียกว่าเป็นประเทศแห่งเทพเจ้า
ในอินเดียมีเทพเจ้าประมาณ สามร้อย กว่าล้านองค์ได้ค่ะ ตามหลักของฮินดู
มีเพียงปีละครั้งในอินเดีย ซึ่งเป็นวันที่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศในอินเดียมารวมตัวกัน การฉลองของชาวอินเดียทั้งประเทศร่วมกับเทพเจ้าที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่าติดตามชมบรรยากาศนั้นได้แล้วณบัดนี้ครับ เรามายังรัฐเกระทางตอนใต้ของอินเดียเพื่อมาชมเทศกาล สิ่งแรก ที่สะดุดตาทีมงานของเราก็คือเจ้าช้างตัวโตครับ ช้างหลายสิบเชือกเดินทางมายังสถานที่จัดงานแห่งนี้
เพราะว่ามีงานช้างภูรำครับ เอ่อเรา ก็เลยเอาช้างมาที่นี่ด้วย
ในอินเดียช้างถูกยกให้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เทศกาลนี้จึงจะขาดช้างไม่ได้เด็ดขาดครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้เวลาก่อนเริ่ม ช้างพันธุ์ดี ที่ได้รับการคัดเลือกจากทั้งประเทศทยอยกันเข้ามา ทันทีที่มาถึงเจ้าช้างก็ถูกตกแต่งอย่างหรูหรา มันเป็นเสมือนตัวแทนของเทพเจ้าแต่ละองค์การตกแต่งจึงสำคัญ แล้วพิธีเกี่ยวกับช้างก็เริ่มขึ้นอย่างแท้จริง เมื่อถือเทพเจ้าเอาไว้ก็พากันมุ่งหน้าไปยังสถานที่แข่งขัน ผู้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามามากขึ้นครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาร่วมการแข่งขันเหรอครับ
พอการแข่งช้างนี้บ่งบอกว่าเทศกาลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ถ้าแข่งชนะ
ที่หนึ่งก็จะสามารถเข้าไปยังแท่นบูชาได้เป็นคนแรกสุดเลยครับ
เมื่อช้างที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วมารวมตัวกันผู้คนก็ยิ่งมากันมากกว่า ช้างเชือกไหนกันนะที่จะได้เป็นผู้ชนะกัน เมื่อสัญญาณดังขึ้นผู้คนก็ยิ่งคึกคัก แล้วการแข่งวิ่งช้างก็เริ่มขึ้นครับ ผู้คนต่างถือเทพเจ้าที่ตัวเองนับถือและวิ่งตามไปเพื่อคอยร่วมเชียร์ ทีมงานเองก็รีบตามไปทว่าไปได้ไม่เท่าไหร่ครับเจ้าช้างก็หยุดวิ่งเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
เอาครับจบแล้วครับ
อ๋อทำไมจบเร็วจังเลยล่ะครับ
เป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นหนึ่งของช้างนะครับ คนกับเทพก็เลยวิ่งได้ไม่นานนะครับ
ถึงอย่างนั้นช้างที่วิ่งชนะก็จะถูกดูแลเป็นอย่างดีครับการบริการอาบน้ำคือสิ่งแรกแถมยังได้กินของว่างจนอิ่มหนำ การแข่งวิ่งนี่ง่ายที่สุดในโลกเลยช้างขอบอก หลังจากการแข่งวิ่งช้างจบลง เราก็ไปเห็นการเตรียมงานที่กำลังเริ่มขึ้นอย่างวุ่นวายครับ ผู้คนมารวมตัวกันเตรียมงานอย่างขยันขันแข็ง เห็นหม้อที่ต้มน้ำเดือดแบบนี้ดูจะไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะครับ
ทำอะไรครับ
เตรียมอาหารครับ
คนที่นี่กำลังเตรียมอาหารสำหรับผู้เข้าร่วมงานครับ ดูแล้วปริมาณของมันช่างมากมายมหาศาลจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ทำมากขนาดไหนล่ะครับ
พันคนค่ะ
ต้องเตรียมอาหารมากมายก็จำเป็นต้องใช้กำลังคนมากครับ พวกเขาเตรียมอาหารพื้นเมืองของอินเดียแบบง่ายๆ แต่ว่า ขณะที่คนอื่นกำลังทำอาหารอยู่นั้น เราก็พบชายคนหนึ่งกำลังทำสิ่งที่น่าสนใจครับ ทำไมต้องเอาใบไม้มาตัดในงานนี้ด้วยล่ะครับ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เวลากินข้าวไงเราจะใช้มันแทนจานนะนะ
ในงานนี้จะใช้ใบตองมาใช้แทนจานข้าวครับ แล้วเราก็เห็นวิธีการใช้อย่างที่เห็นนี้ ผู้คนทั่วทั้งอินเดีย ต่างเดินทางมางานเทศกาลนี้เพื่อฉลองร่วมกับเทพเจ้านั่นเองครับ การเตรียมงานยังคงดำเนินไปเพื่อวันสำคัญที่รอมาตลอดทั้งปี จะคนหรือช้างต่างก็ยุ่งกันไปหมดครับ พอตกค่ำผู้คนก็พากันมาเที่ยวชมที่แห่งนี้นั่นก็คือตลาดค่ำใกล้ที่จัดงาน เราไปยังร้านที่มีผู้คนมุงซื้อเป็นกลุ่มเล็กๆพระเอกของร้านนี้ก็คือของทอดครับดูท่าทางชาวอินเดียจะชอบเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบไม่น้อยเลยทีเดียว
กินอะไรอยู่ล่ะครับ
อ๋อนี่คือบาจีครับ
เนื่องจากหากทำทิ้งไว้จะทำให้ผู้คนระแวง เราจึงได้ดูวิธีการทำใหม่ๆ เมื่อนำพริกหรือว่าผักต่างๆใส่ลงในแป้งที่ผสมเอาไว้แล้วนำลงทอดในกระทะแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ น่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่าร้อนๆจ้ะร้อนๆ
แม้จะไม่มีการปรุงรสมากมายแต่มันก็เป็นของว่างที่ผู้คนชื่นชอบครับ ทีมงานผู้เป็นตัวแทนของรายการเองก็ลองชิมเข้าไปคำโต คำเดียวหมดเลยล่ะครับนั่น
อืม อืม อืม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 อร่อยครับมันหวานหวานแล้วไม่มีความเผ็ดของพริกอยู่เลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงมันอร่อยอร่อยมากอืม
เมื่อกินบาจีจนอิ่มแล้วก็ได้เวลาล้างคอครับ เครื่องดื่มที่ดูน่าสดชื่นนี้ก็คือ
น้ำอะไรคะ
อ้อยครับอ้อยน้ำอ้อย
น้ำอ้อยค่ะ
น้ำอ้อยครับ
ที่ที่ผู้คนมามุงซื้อกันก็คือร้านขายน้ำอ้อยครับ เพียงแค่ใส่ต้นอ้อยเข้าเครื่องไปน้ำอ้อยก็ทะลักออกมาอย่างที่เห็น เมื่อใส่อ้อยเข้าไปก็จะได้เป็นน้ำอ้อยแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาตักน้ำอ้อยเข้มข้นแบ่งใส่ลงแก้วครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มาเตรียมงานหรือว่าเด็กๆที่ตามพ่อแม่มา ต่างก็ดื่มด่ำความหวานของน้ำอ้อยจนหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง อาหารพื้นเมืองของชาวอินเดียที่ประกอบไปด้วยแป้งทอดกับเครื่องเคียงนานาชนิดวางลงบนถาด แม้จะไม่มีเครื่องเคียงพิเศษแต่พวกเขาก็กินกันอย่างอร่อยครับ ช่วยบอกรสชาติให้ฟังหน่อยสิครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เค็มๆครับแล้วก็มีรสเผ็ดครับ รสชาติเข้ากันได้ดีแล้วครับ ของโปรดของผมเลยล่ะครับ
พอเดินผ่านตลาดค่ำมาก็จะสามารถพบเห็นผู้คนกลุ่มเล็กๆที่กำลังก่อไฟกันอยู่ครับ มาปรุงอาหารกันเองแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
โอ้ยฉุนมากเลย สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ
ต้มกาแฟดำค่ะ
พอตกค่ำอากาศก็เย็นลงกาแฟร้อนๆจึงเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมครับ แต่ที่ดูพิเศษก็คือเธอปล่อยให้มันเดือดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้
ทำไมถึงปล่อยให้เดือดไปล่ะครับ
มันคือกาแฟที่เคี่ยวกับสมุนไพรกับขิงค่ะ ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ลูกค้ามีเข้ามาเรื่อยๆแม้จะยังสัมภาษณ์อยู่ครับ เพียงแค่กรองกาแฟที่เคี่ยวพร้อมสมุนไพรกาแฟหอมกรุ่นก็พร้อมเสิร์ฟถึงมือลูกค้าแล้วว่าแต่กาแฟเคี่ยวสมุนไพรนี่เป็นยังไงครับ
อร่อยมากเลยครับ แต่ว่ามันเผ็ดมากๆ
ผู้คนจากทั่วอินเดีย ค่อยๆทยอยกันมาร่วมฉลองเทศกาลกับเทพเจ้าของพวกเขา
มหาเทพองค์ไหนล่ะครับ
เออผมมาที่นี่ก็เพื่อมาหาองค์พระนารายณ์นั่นเองแหละครับ
ผมมาที่นี่เพื่อพบกับพระวิษณุรวมถึงพระกฤษณะด้วยนะครับ
ผู้คนที่มาเนี่ยนับถือเทพต่างกันเหรอครับ
นี่เป็นงานรวมตัวของเทพเจ้าทุกพระองค์ ทุกคนจึงพากันมาหาเทพเจ้าที่ตนนับถือนั่นแหละครับ
เจ้าแม่เทวีค่ะ มาทุกปี นี่ปีที่สามสิบแล้ว
ทุกคนต่างเดินทางกันมาเพื่อพบเทพเจ้าครับว่าแต่ว่าเทศกาลช้างภูรัมจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่กันครับ
งานนี้จัดขึ้นทุกปีมาตลอด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ปีนะครับ ในงานจะมีการบรรเลงเพลงจากเครื่องดนตรีทั้งหมด สี่ ชนิด และเป็นเทศกาลที่มาสวดมนต์ให้แก่เทพเจ้าด้วยนะครับ
โอ้
ในบรรดาผู้คนมากมาย เราก็พบเห็นเด็กๆที่แต่งหน้าแต่งตากันอย่างที่เห็นครับ ปกติก็น่ารักอยู่แล้วแล้วทำไมต้องแต่งหน้าด้วยล่ะครับเนี่ย
เด็กๆแต่งหน้าแบบนี้เพื่ออะไรเหรอคะ
ฉันอยากจะให้เทพเจ้าเอ็นดูลูกของฉันนะคะ
เมื่อฝูงชนเริ่มมารวมตัวกันจนเต็มแต่ละจุด
น่ารัก
ช้างที่ตกแต่งอย่างสวยงาม และนักดนตรีก็ออกมาครับ ในวันนี้ช้างจะถูกปฏิบัติราวกับเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง ทุกคนต่างพนมมือและนึกถึงเทพเจ้าที่ตนนับถือ ตอนนี้ดนตรีก็เริ่มเร่งจังหวะเร็วขึ้นครับ ไม่นานผู้คนที่นี่ต่างก็เริ่มโยกย้ายกันไปมาทั้งตัวด้วยความคึกคัก ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พวกเรามาเฝ้าดูพวกเขากันหน่อยดีไหมครับ ว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหน เทศกาลอันสุดแสนคึกคักยังคงดำเนินต่อไปและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลยครับ
ผู้คนที่มาที่นี่ต่างก็มาเพื่อต้องการสวดมนต์ขอพรต่อเทพเจ้าที่ตนเคารพนับถือนะครับ และนั่นก็ทำให้ทุกคนเกิดพลังและคึกคักขึ้นตามจังหวะของเพลงครับ
ผิดกับชาวบังกลาเทศที่เอาแต่สวดมนต์กันอย่างเอาจริงเอาจังชาวอินเดียกลับแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าด้วยการโยกย้ายไปทั้งตัว ภาพที่เห็นช่างแปลกตาและน่าทึ่งไปพร้อมๆกัน จิตใจที่ส่งตรงถึงพระเจ้าของพวกเขานั้น แรงกล้าที่สุดในเวลานี้ และในที่สุดตอนนี้ ไฮไลท์ของเทศกาล ก็ได้จบลงแล้วครับ
มีโอกาสมาสวดมนต์แถมยังได้ กระโดดโลดเต้นมันก็ทำให้เราลืมเรื่องราวแย่ๆแล้วก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งครับ
เมื่อมีคนมากมายมารวมตัวกันพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้านานาชนิดต่างก็เริ่มมองหาลูกค้า ว่าแต่พระเจ้า เราเห็นที่ปิดหูขายในวันที่มีอุณหภูมิ สามสิบ องศา
อะไรครับเนี่ย
ที่ปิดหูครับ
ที่ปิดหู
เอามาขายทำไมล่ะครับ
พอเช้ามืดก็จะหนาวขึ้น มันก็หนาวขึ้นอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อ เดี๋ยวครับ ขายดีหรือเปล่าครับ
นะ ช่วงนี้ผมขายได้ สองพัน อันเลยนะครับ
โอ้โห
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเชียวนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลย เหมือนกับขายตู้เย็นในขั้วโลกเหนือเลย
พ่อค้าคนนี้ครับดูหน้าตาบูดเบี้ยวมาเชียวสงสัยว่าจะขายไม่ค่อยดี
เอาไหมครับแค่สองร้อยรูปีครับ
เออเสื่อล่ะครับ
ใช่ครับ
ขายดีหรือเปล่าครับเสื่อเนี่ย
วันนี้ทั้งผมทั้งเพื่อนคนนี้ก็ยังขายไม่ได้สักอันเลยนะครับ
ขณะที่เทศกาลนี้ยังคงคลึกครื้นตลอดคืน เราก็พบเห็นผู้คนมานอนเรียงรายกันอยู่ที่ริมถนนแบบนี้ครับ เต้นไม่ยั้งก็ต้องหมดแรงเป็นธรรมดาครับแต่ว่าจะมานอนกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ดูสภาพ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ ทำไมมานอนตรงนี้ล่ะครับไม่กลับไปนอนบ้านอ่ะ
อ๋อมีสวดมนต์อีกครั้งครับตอนเช้ามืดนะครับ
อ๋อ โอ้ดูเหมือนเพื่อนคุณจะหลับลึกเลยนะครับเนี่ย <laughs> เขาดูหลับง่ายจังเลยนะครับ
ใช่ครับก็หลับง่ายครับ
วันต่อมาทันทีที่ฟ้าสางทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่ริมแม่น้ำครับ รู้สึกว่าความคึกคักที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังต่อเนื่องมา
โอ
จนกระทั่งถึงตอนนี้เลย
้ วู้ วู้ ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เทพเจ้าที่มารวมตัวกันจะมาอาบน้ำกันที่นี่นะครับ พวกเราก็เลยพากันมาอาบน้ำในแม่น้ำเดียวกันกับท่านเทพเจ้านะครับ
นมัสเต ดังคำทักทายที่แสดงความเคารพในเทพเจ้าของกันและกัน ทุกคนโอบอุ้มเทพเจ้า ความหวังและความเชื่อที่มี และทำพิธีกรรมด้วยความเคารพจนวินาทีสุดท้าย
ขอให้ดวงวิญญาณ ของสามีฉันมีความสุขค่ะ
ขอให้ครอบครัวของฉันมีแต่ความสุขค่ะ
ชาวอินเดียที่อยู่ร่วมกับเทพเจ้ามากมาย ความศรัทธาที่แสดงถึงความเชื่อนั้น อาจจะเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาอยู่ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้